นัดนัดเธอเคยสังเกตไหมว่าในโรงเรียนเรามีสิ่งมีชีวิตอยู่เยอะแค่ไหน
จริงด้วย มีทั้งต้นไม้ แมลง นก แล้วก็พวกมดด้วย
งั้นวันนี้เราไปสำรวจสิ่งมีชีวิตในโรงเรียน แล้วลองจัดจำแนกตามลักษณะกันเถิด
เริ่มจากตรงนี้เลย ใต้ต้นไม้มีมดเดินอยู่เต็มเลย
ตรงแปลงผักก็มีต้นพริก ใบเขียวสดมากเลยนะ
บนต้นไม้มีนกเกาะอยู่ด้วย เราเจอทั้งสัตว์และพืชเลยนะ
พวกดีมดสิ มันมีขาหกขา ตัวเล็กๆ และมีหนวดด้วย
ส่วนนก มีขน มีปีก และบินได้
พืชก็มีลำต้น ใบ ดอก บางชนิดมีผลด้วย
เราลองจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตดู เช่น มด จัดอยู่ในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง
นกจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง ส่วนต้นพริกอยู่ในพืชมีดอก
แบบนี้เราก็เข้าใจมากขึ้นแล้วว่า การจัดจำแนกคืออะไร
สิ่งมีชีวิตในโรงเรียนของเรามีความหลากหลายมากเลยนะ
และถ้าเราสังเกตลักษณะดีๆ เราก็สามารถจัดจำแนกพวกมันได้อย่างถูกต้อง
ไปสำรวจกันต่อเถอะ
ไปสำรวจกันต่อ
เจอกันคลิปหน้า
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า